สวัสดีครับ ผมภูมิอิสรภาพนะครับ จากช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ กลับเข้ามาสู่รายการของผมนะครับ The Stock ค้นฟ้าหาหุ้นเด้งนะครับ รายการที่นำทุกท่านนะครับ ไปเจาะลึกหาหุ้นนอกกระแส หุ้นช้างเผือกตัวต่อไปที่ทำให้ท่านได้กำไรเป็นเด้งๆนะครับ The Stock นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ เนื่องในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ โอ้โห ตลาดมันผันผวนมากเลย ใน อี พี นี้นะครับ ผมก็เลยอยากจะเสนอหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่อยากให้เป็นหลุมหลบภัยของเพื่อนๆได้นะครับ โดยหุ้นตัวนี้เนี่ยอยากจะให้ปันผลค่อนข้างดี ยิ่งปันผลสี่ไตรมาสได้ยิ่งดีเลยนะครับ มีกิจการที่แข็งแกร่ง ยิ่งเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยได้นะครับ ยิ่งดี แล้วก็มีการเติบโตที่เห็นชัดเจนนะครับ มียอดขายหรือมีกำไรนะครับ ไม่ได้ลดลงมาก แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ยิ่งราคาใกล้ ไอ พี โอ ได้เนี่ย ยิ่งดีเลย หุ้นตัวนี้นะครับอยู่ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับ ก็คือบริษัทนี้ บริษัท บี จี นะครับ Container Glass จำกัดมหาชนนะครับ หรือตัวย่อสั้นๆว่า บี จี ซี นะครับ บริษัทนี้นะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ เป็นบริษัทลูกของเบียร์ยักษ์ใหญ่ ของประเทศเลยนะครับ เขาทำอะไรเรามาพบกันเลยนะครับผม ลักษณะธุรกิจของบริษัทนี้นะครับ ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์แก้วนะครับ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มอาหารและยานะครับ เน้นเลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์แก้วนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเป็นขวดแก้วของเรานี่แหละ ผมขอเรียกสั้นๆเลยแล้วกันนะครับว่า บี จี ซี นะครับ เขาเป็นบริษัทบรรจุภัณฑ์แก้วนี่ที่ผมบอกนะครับ โดยบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทบรรจุภัณฑ์แก้วรายใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ของประเทศไทยมีโรงงานทั้งหมดห้าแห่งมีที่ปทุมธานี ขอนแก่นนะครับ ปราจีนบุรี อยุธยา แล้วก็ราชบุรี มีกำลังการผลิตนะครับ เกือบ สามพันห้าร้อย ตันต่อวันนะครับ มีเตาถึง สิบเอ็ด เตาถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นรายใหญ่ที่สุดของประเทศเลย โดยบริษัท บี จี Container Glass จำกัดนะครับผม หรือ บี จี ซี ของเรานี่แหละ ก็เนี่ยเราก็มีถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทย่อยๆ ที่ผมบอกไปข้างต้นเกือบหมดเลยนะครับ มีแค่ที่ปราจีนบุรีนะครับ ที่ร่วมกับ อ่าบริษัทกระทิงแดงนี่แหละ เพราะบริษัทกระทิงแดงเขาต้องการขวดเหมือนกัน ขวดแก้ว แล้วก็ทำ ทำขวดแก้วเนี่ยส่งไปให้เขาเพื่อให้เขาผลิตนะครับผม ดังนั้นน่ะบริษัทเนี่ยจะเป็นบริษัทต้นน้ำเลยนะของหลายๆกิจการ ถ้าเกิดว่ากิจการน่ะไม่มีขวดแก้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะนำน้ำนำยาหรือนำอาหารอะไรเงี้ยไปขายได้นะครับ ดังนั้นบริษัทนี้จึงเป็นบริษัทที่สำคัญมาก โดยบริษัทย่อยๆนะครับ ที่ผมบอกก็เนี่ยอย่างปทุมธานีนี่ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องเบียร์โซดา เครื่องดื่มไม่ผสมแอลกอฮอล์นะขอนแก่นก็เบียร์เหมือนกัน ส่วนใหญ่บริษัทนี้ก็จะผลิตเกี่ยวกับเรื่องให้บริษัทเบียร์นะครับ ของบริษัทแม่เขานี่แหละ พวกสิงห์ โซดาสิงห์นะครับผลิตภัณฑ์น้ำดื่มสิงห์รวมทั้งนะครับจะมีเกี่ยวกับเรื่องไวตามิลเอ็มสปอร์ตสปอนเซอร์แล้วก็สังเกตดูนะครับจะผลิตทั้งนี่ถ้าปราจีนบุรีนี่ก็จะเป็นของเครื่องดื่มไม่ผสมแอลกอฮอล์เลยก็คือกระทิงแดงนะครับ มีเครื่องบำรุงกำลังด้วยโอ้โหมีเยอะมาก ดังนั้นบริษัทนี้น่าสนใจมากเลยนะครับผมแล้วก็บริษัทก็ยังทำเกี่ยวกับเรื่อง อ่าธุรกิจพลังงานทดแทนด้วยเริ่มเข้าไปทั้งพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นี่อยู่ที่เวียดนามก็มีนะครับผมแล้วก็มีการเติบโตต่อๆไปนะครับอยากให้เพื่อนๆอดใจรอในสไลด์ถัดไปนะครับว่าบริษัทเนี่ยเขาได้ไปลงทุนในกิจการอะไรบ้างแล้วการเติบโตในอนาคตของบริษัทเป็นยังไงนะครับเรามาดูโครงสร้างของรายได้นะครับสังเกตดูว่าร้อยละเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องเบียร์ก็คือพวกขวดเบียร์นี่เป็นขวดแก้วนี่แหละ ซึ่งบริษัทผลิตเท่าไหร่ก็ตามนะครับบริษัทแม่ของอ่าของบริษัทนี้ก็คือบริษัทสิงห์เนี่ยเขาก็รับซื้ออยู่แล้วนะครับเพื่อนำมาบรรจุเบียร์หรือผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไม่ผสมแอลกอฮอล์คือพวกโซดาสิงห์น้ำดื่มตาสิงห์หรือแม้กระทั่งโคคาโคล่ารวมทั้งอาหารด้วย และยังมียาฆ่าแมลงและยาต่างๆนะครับแล้วก็ขวดแก้วประเภทอื่นๆอย่างเช่นขวดเครื่องสำอางเอ่ยขวด ครีมเอยอย่างเงี้ยก็เป็นขวดแก้วเหมือนกันนะครับข้อดีของบริษัทนี้นะครับ เพราะว่าอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์แก้วเนี่ยในประเทศไทยมีรายใหญ่ๆนะครับอยู่แค่สี่รายเท่านั้นนะครับการเข้ามาของ อ่าผู้ผลิตรายใหม่เนี่ยเข้ามายากมากนะครับ เพราะหนึ่งก็คือลงทุนสูงไม่พอนะครับผมแล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการทำด้วยเพราะพวกนี้มันมีศิลปะในการทำในการหลอมเพื่อไม่ให้มันแตกหรือไม่ให้มันเสียหายได้มากนะครับดังนั้นน่ะการที่บริษัทใหม่ๆเข้ามาเนี่ยจะยากมากๆเลยนะครับผมก็คิดว่าเป็นข้อดีของธุรกิจแก้วเลยนะแล้วก็ยิ่งของ อา BGC นะเนี่ยมีบริษัทแม่รับซื้อตลอดเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าเราก็สามารถไว้ใจของเราได้เลยแหละว่าบริษัทเนี่ยยังไงก็ไม่เจ๊งแน่นอนนะครับแต่จะขยายมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถของบริษัทแล้วที่จะสามารถนำขวดแก้วเนี่ยไปขายให้บริษัทอื่นๆเนี่ยได้มากขนาดไหนแล้วก็การต่อยอดของธุรกิจนี้เป็นยังไงนะครับน่าสนใจนะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปได้เลยวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปสู่โลกของขวดแก้วนะครับว่าขวดแก้วนี่มันดียังไงแล้วทำไม คนเราครับยังต้องใช้ขวดแก้วอยู่ไม่ใช่ขวดพลาสติกหรอหรือไม่ใช่ขวดอะไรอย่างนี้หรอเพราะอะไรนะหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับขวดแก้วนะครับมันสวยแล้วก็ดูดีเพื่อนๆลองสังเกตนะครับเข้าไป ตามร้านสะดวกซื้อก็ได้นะครับเครื่องดื่มที่มีราคาแพงส่วนใหญ่ ทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับยกยกตัวอย่างนะอย่างเช่นพวกเหล้าพวกเบียร์เงี้ยถ้าใส่ขวดพลาสติกมันก็ดูแบบแปลกๆเนาะมันต้องใส่ขวดแก้วมันจะดูแบบเออดูสวยดูดี รวมถึงผลิตภัณฑ์อย่างเช่นพวกลังนกเออขวดเล็กๆอย่างเงี้ยครับราคาแพงๆถ้าไปใส่ขวดพลาสติกหรือขวดกล่องอย่างเงี้ยมันก็จะดูโอ้มันก็ไม่กล้าซื้อเนาะร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยถ้าถ้าใส่ขวดแก้วมีฝาสวยๆนะโอ้มันดูแบบ มูลค่ามันดูสวยมากเลยดังนั้นน่ะขวดแก้วเนี่ยมันสวยมากต่อมานะครับเรื่องความปลอดภัยขวดแก้วนะครับเป็นขวดที่มีความปลอดภัยสูงมากแล้วก็มีแนวโน้มนะครับจะทำปฏิกิริยาเคมีน้อยกว่าบรรจุภัณฑ์ประเภทอื่นๆเขาก็เลยนิยมใช้ขวดแก้วกันนะครับความเย็นถ้าท่านเป็นนักดื่มนะท่านจะรู้ว่าขวดแก้วนะครับมันได้อรรถรสเขาเรียกว่าได้ความสุขในการดื่มนะครับผมเพราะมันเก็บความเย็นได้นานแล้วก็การดื่มขวดแก้วนี่มันรู้สึกรู้สึกฟินอ่ะเออถ้าท่านใด ได้อยู่ในวงการนี้จะเข้าใจว่ามันว่ามันสุขจริงๆนะถ้าเกิดได้กินขวดแก้วแล้วก็มีวุ้นนิดหนึ่งเนี่ยดังนั้นนะครับ ความเย็นในขวดแก้วเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้ลูกค้านะเลือกที่จะซื้อเครื่องดื่มที่มีขวดแก้วแล้วก็ขวดแก้วนะครับมันสามารถดีไซน์ได้หลากหลายสร้างมูลค่าเพิ่มได้มากนะครับสังเกตนะขวดแก้วมันจะทำรูปทรงแปลกๆรูปทรงสวยๆได้นะครับดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่ราคาแพงต้องการความเรียบหรูอย่างเช่นพวกเครื่องสำอางหรือครีมเนี่ยเขาใช้ขวดแก้วนะครับนอกจากทำปฏิกิริยากับสารอื่นๆได้น้อยแล้วนะมันยังสวยด้วยแล้วก็เทรนในอนาคตเลยนะครับมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยขวดแก้วนะครับสามารถนำมาใช้ใหม่หรือรีไซเคิลได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดังนั้นนะครับถ้าเกิดผลิตภัณฑ์ไหนอยากส่งเสริมภาพลักษณ์ว่าเราเฮ้ยรักโลกนะขวดแก้วเนี่ยคือเป็นจุดที่ต้องนำมาใช้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าขวดแก้วมันจุดแข็งมันเยอะนะเขาก็เลยยังต้องใช้อยู่มาดูข้อมูลเบื้องต้นนะครับของบริษัท BGC นะครับที่ผมอยากให้ดูนะครับคือบริษัทจดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์นะครับเมื่อปีหกหนึ่งเองปลายปีด้วยนะแล้วก็ราคาที่ ไอ พี โอ นะ สิบจุดสองศูนย์ บาท พานะครับห้าบาทเลยนะโอ้ยนี่พาห้าบาทเลยยังไม่แตกพาเลย แล้วก็ราคานะครับที่เห็นนะครับบริษัทนะครับพอ เข้า ไอ พี โอ นะครับราคาก็ขึ้นไปเนี่ยสัก สิบสาม สิบสี่ บาทแล้วก็ตกลงมานะครับแล้วขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสูงสุดนะครับ สิบหกถึงสิบเจ็ด บาทแล้วก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆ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 ปัจจุบันนะราคานะครับใกล้เคียงกับ ไอ พี โอ เลย โหน่าสนใจนะห่างกับ ไอ พี โอ บาทกว่าๆเอง ทั้งที่บริษัทนะครับโตกว่าเดิมเยอะมากๆเลยมาดูงบการเงินของบริษัทนะครับสิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือกำไรสุทธิสังเกตว่าบริษัทเข้าตลาดเมื่อปลายปีหกหนึ่งนะดังนั้น อ่าตรงนี้มันก็จะเริ่มตัดกันตรงนี้ที่หุ้นมันจะตรงกับปัจจุบันนะครับแต่มาดูกำไรสุทธิก่อนกำไรสุทธินี่ยังไงก็เหมือนเดิมเมื่อปีหกสิบนะครับสองร้อยล้านปีหกหนึ่งประมาณสี่ร้อยเก้าสิบล้านปีหกสอง ห้าร้อยสิบเอ็ดล้านนะครับแล้วก็โควิดปีหกสามนะครับห้าร้อยสิบหกล้านนะครับนี่ขนาดปีโควิดนะเนี่ยยังกำไรยังเพิ่มขึ้นเลยแล้วก็ปัจจุบันนะครับปีหกสี่นะครับไตรมาสแรกนะครับ คิว หนึ่ง นี่ หนึ่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้าน แล้วก็มาดูกำไรต่อหุ้นนะครับ เมื่อปี หกสอง นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ปี หกสาม นะครับ ก็ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เหมือนกัน แล้วก็ปัจจุบันไตรมาสแรกนะครับ ของปีนี้ ศูนย์จุดสองหก นะครับ โอ้โห ถือว่าใช้ได้นะ ผมชอบเลย ที่สำคัญนะครับ บริษัทก็มี อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี ก็ถามว่าสูงไหมก็ไม่ได้สูงมากนะ เพราะบริษัทเป็นบริษัทผู้ผลิตอย่างเงี้ยจะ อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี ไม่ได้สูงอยู่แล้ว แต่กำไรสุทธิของบริษัทนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ หกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะกว่าเดิมมากๆเลยนะ ยิ่งกิจการใหม่ที่เขาไป เอามารวมกับกิจการขวดแก้วของเขาเนี่ย ผมว่าน่าสนใจมาก น่าจะทำอัตรากำไรสุทธิตรงนี้ได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรามาดูความถูกแพงของหุ้นนะครับ หุ้นตัวนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ ราคา สิบเอ็ด บาทนิดๆ ต่างกับ ไอ พี โอ นิดเดียวเอง ตอน ไอ พี โอ สิบ บาทจุดสองศูนย์นะครับ มี พี อี นะครับ แค่ สิบสี่ เท่าเอง ผมว่าถูกมากๆเลยนะ อุตสาหกรรมขวดแก้วเบอร์หนึ่งของประเทศ แล้วก็คนเข้ามาแข่งขันนะได้น้อยนะครับ พี อี สิบสี่ เท่านี่ถือว่าไม่แพงเลย P ต่อ Book Value ก็ถูก หนึ่งจุดสี่หก เท่าเอง แล้วก็มีปันผลให้นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยนะ ผมก็คิดว่าเยอะนะ สำหรับอุตสาหกรรมที่มันมีความเติบโตด้วย มีความแข็งแกร่งด้วยนะครับ หน้านี้นะครับเป็นข้อมูลงบการเงินนะครับ ที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือตัวนี้กำไรขาดทุนสะสมนะครับ สังเกตดูว่าของบริษัทนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ มีกำไรในบริษัทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่ากิจการเขาเนี่ยได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากปี หกหนึ่ง เนี่ยมีอยู่ สามร้อย กว่าล้านที่เป็นกำไรสะสมนะ ปี หกสอง เริ่ม สี่ร้อย กว่าล้านแล้วนะครับ ปัจจุบัน แปดร้อย กว่าล้านเลยนะ ถือว่าเยอะนะครับ ที่มันสะสมขึ้นมาเรื่อยๆเลย เป็นทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งของบริษัทเลยนะครับ ที่ผมชอบเลยนะ บริษัทนี้ครับ ปันผลปีหนึ่งนะครับ สี่รอบเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้บริษัทสักบริษัทหนึ่งอ่ะ แล้วมีเงินใช้ทุกๆ สาม เดือนนะ บริษัทนี้เหมาะมาก สังเกตดูนะครับ ใน ในปี หกสอง นะ เขาปันผลเดือนพฤษภา มิถุนา กันยา ธันวานะครับ สี่รอบต่อปีเลยนะ ปี หกสาม ก็เช่นเดียวกันนะครับ ลองดูนะ พฤษภา มิถุนา กันยา แล้วก็ธันวานะครับ แล้วก็ปีนี้ผมก็เชื่อเหมือนกันนะ เพราะว่าพฤษภาเขาปันผลไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มิถุนาเรียบร้อยแล้ว น่าจะอีกรอบจะเป็นกันยา แล้วก็ธันวา ดังนั้น หุ้นตัวนี้นะครับ มีปันผลให้เพื่อนๆนะ ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่รอบต่อปีนะครับ ผมก็เชื่อว่า น่าสนใจนะ ถ้าใครอยากลงทุนในหุ้นที่ปลอดภัย หรืออยากฝากเงินไว้กับหุ้นที่สามารถ ปันผลให้เราเลี้ยงเราได้ตลอดเนี่ย แล้วก็มีความแข็งแกร่งอยู่ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยไม่เยอะมาก ผมอะค่อนข้างชอบบริษัทที่ผู้ถือหุ้นไม่ค่อยเยอะ บริษัทนี้ก็เป็นหนึ่งในสเปคเลยนะที่ใช้ได้เลยมีอยู่แค่ประมาณ สี่พัน คนเอง แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float ต่ำเนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันอยู่ประมาณแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วก็สังเกตดูนะว่า หุ้นทั้งหมดนะครับไปอยู่กับบริษัทบางกอกกล๊าสนะครับจำกัดมหาชนนี่คือหุ้นทั้งหมดเลยนะเกือบ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัทสิงห์ ดังนั้นน่ะ สบายใจได้เลยว่าหุ้นของบริษัทนี้ไม่ถูกทอดทิ้งแน่นอนแล้วก็สิงห์ไม่มีทางที่ทำให้บริษัทนี้มันล้มแน่นอนถ้าล้มนะ ไม่มีขวดแก้วผลิตหรือไม่มีขวดแก้วไปส่งให้บริษัทนี้คือเรื่องใหญ่เลยนะครับไม่สามารถขายของได้เลยนะดังนั้นน่ะความปลอดภัยในบริษัทนี้ผมเชื่อว่าสูงมากๆเลยนะ เรามาดูความเสี่ยงของกิจการนะครับอย่างที่ผมบอกว่าบริษัทเนี้ยเขาขายของประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับบริษัทแม่ของเขาคือบริษัทสิงห์นี่แหละดังนั้นนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีกฎหมายนะห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทนี้เขาจะกระทบค่อนข้างเยอะมากเพราะว่า ยอดขายมันจะตกลงแต่นะครับผมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเกิดขึ้นในปีนี้ก็ยากแล้วนะขนาดปีนี้นะครับสั่งล็อกดาวน์ก็ยังสามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เลยผมก็เลยว่าความเสี่ยงตรงจุดนี้บริษัทก็ถือว่าผ่านมาเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่การเติบโตที่เกิดขึ้นนะครับในสไลด์ถัดไปนะว่ามันเป็นยังไงอยากให้เพื่อนๆได้ไปดู อันนี้เป็นจุดนะครับที่ทำให้ บี จี ซี มีโอกาสเป็นหุ้นเด้งนะครับ ข้อแรกเลยนะครับบริษัทนะครับไม่ได้ขายแค่ขวด ในปีนี้แหละบริษัทได้ไป เอ็ม แอนด์ เอ ก็คือไป ซื้อกิจการมานะเป็นบริษัทจำหน่ายกล่องกระดาษแล้วก็จำหน่ายฝาปิดนะครับเพื่อนๆคิดดูนะว่าขวดแก้วอ่ะบริษัทที่ผลิตได้น่ะมีอยู่สี่บริษัทในประเทศรายใหญ่ๆอ่ะแล้วก็ บี จี ซี เนี่ยคือเป็นรายใหญ่ที่สุดเลยถ้าเขาขายขวดแก้วอ่ะพ่วงกับกล่องพ่วงกับฝาพ่วงกับฉลากอย่างเงี้ยโหมันจะทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มได้เยอะเลยนะขายแค่ขวดนะตอนนี้เขาเพิ่มมาสองอันแล้ว เนี่ยดัง target ที่เขาจะเสริมเลยนะคือขายขวด แล้วก็ร่วมกับฉลากฝาแล้วก็กล่องเป็นไงครับน่าสนใจไหมคือขายทีเดียวไปหมดเลยบริษัทเนี่ยจะมีลูกเล่นในการทำการตลาดได้มากขึ้นสามารถให้ผู้ที่ซื้อเนี่ย one stop service เลยคือมาซื้อกับกับเขาอะทีเดียวจบเลยคือได้ทั้งขวดได้ทั้งอุปกรณ์อะไรต่างๆเยอะเลยแทนที่ สมัยก่อนนะบริษัท ผู้สั่งอะเขาจะซื้อขวดที่หนึ่งซื้อกล่องที่หนึ่งซื้อฝาที่หนึ่งมันยุ่งยาก เวลามันเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนอะไรก็ต้องเปลี่ยนด้วยกันหมดเลยดังนั้นน่ะ บริษัทเนี่ยถือว่าได้เปรียบเลยนะเพราะว่าบริษัทแก้วอ่ะเป็นต้นเลยเป็นต้นของแพ็กเกจเลยถ้าเกิดมาซื้อกับเขาก็คือจบเลยผมก็เลยเชื่อว่าเนี่ยการเติบโตตรงจุดนี้ของเขาเนี่ยถือว่าน่าจะเติบโตต่อไปในอนาคตได้ค่อนข้างดีเลย ต่อมานะครับเขาไม่ได้ขายในแค่ประเทศนะเขายังส่งออกขวดไปต่างประเทศด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็นแล้วผมชอบนะสังเกตดู สองศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งหก เนี่ยก็แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองแล้วมันค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนปัจจุบัน สองหนึ่ง นะปี สองหนึ่ง เนี่ยเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับโดยส่งออกไปที่ อ่าใกล้บ้านเรานี่แหละ ซี แอล เอ็ม บี อ่าใกล้ใกล้บ้านเราแล้วก็ ยู เอส เอ นะครับที่ค่อนข้างเยอะนะผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดบริษัทเนี่ย ส่งออกได้มากขึ้นกว่าเดิม ก็ทำให้กำไรของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่นอนดีกว่าที่จะพึ่งบริษัทแม่เพียงอย่างเดียวทั้งที่บริษัทแม่มันก็เป็นเหมือนคล้ายๆคล้ายๆของตายนั่นแหละยังไงก็สั่งของเขาอยู่แล้วเขาก็ยัง อ่าพูดง่ายๆว่ายังหาทางที่จะเติบโตด้วยตัวเขาเองนะผมชื่นชอบตรงจุดนี้ของบริษัทเลย แล้วก็ถ้าใครเป็นคนที่เก็งงบนะครับจะมีงบ คิว สอง ปีนี้แหละที่จะเติบโตขึ้นอย่างเยอะมากๆเลยผมคิดว่าน่าสนใจมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสังเกตดูนะครับ คิว หนึ่ง ปี สองสิบ นะครับตอนนั้นยังไม่เกิดโควิดนะยอดขายนะครับ ปีนี้ คิว หนึ่ง สองหนึ่ง เนี่ยยอดขายดีขึ้นด้วยนะนิดนึงผมก็ถือว่าอุปทับใจนะขนาดปัจจุบันเนี่ยเกิดโควิดอะยอดขายยังดีกว่าปีที่แล้วตอนที่ยังเริ่มเลยยังไม่เกิดโควิดเลยแต่สังเกตดู คิว สอง ปี สองสิบ นะยอดขายต่ำมากช่วงนี้มันมีการเขาเรียกว่าล็อกดาวน์แล้วก็สั่งห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ผมก็เลยเชื่อว่า คิว สอง อ่ะปี สองหนึ่ง ก็คือปัจจุบันเนี่ยอีกไม่กี่เดือนเนี่ยที่ออกมาเนี่ยผมเชื่องบเนี่ย น่าจะสวยกว่านี้เยอะมากดีไม่ดีอ่ะอาจจะโตขึ้นเกือบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะน่าจะเป็นไปได้เลยแม้ปัจจุบันนะครับอาจจะมีการสั่งล็อกดาวน์นะครับแต่ว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มที่เป็นขวดแก้วอะไรต่างๆเนี่ยยังพอขายได้อยู่ ตรงจุดนี้ถ้าใคร เป็นนักเก็งงบเนี่ยก็จะเห็นส่วนต่างของจุดนี้ได้แบบชัดเจนมากๆเลยนะผมก็เลยเชื่อว่าเป็นคีย์ของหุ้นตัวนี้ในระยะสั้นๆเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงต่ำผมพูดตลอดเลยว่ามันคือพูดง่ายๆว่าออเดอร์พวกนี้มันสั่งกันตลอดอยู่แล้วแหละสั่งกันข้ามปีอยู่แล้วพวกขวดแก้วขวดอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นความเสี่ยงที่บริษัทจะล้มหายตายจากเนี่ยมันยากมากยิ่งบริษัทแม่เป็นบริษัทสิงห์ด้วยนะเขาไม่ยอมอยู่แล้ว ดังนั้นความเสี่ยงของบริษัทนี้จึงต่ำมากแต่ความไม่แน่นอนสูงมาก เมื่อทุกอย่างมันดีเนี่ย มันจะกลับมาแน่นอน การกินการใช้อะไรก็จะกลับมาขนาดตอนนี้เกิดวิกฤตนะครับก็ยังงบการเงินก็ยังโตอยู่เลยถึงจะไม่มากก็ตามนะมีปันผลให้สี่รอบต่อปีผมก็เลยเชื่อว่าบริษัทนี้มีความเสี่ยงต่ำแน่นอนแต่ความไม่แน่นอนสูง ดังนั้นนะครับคะแนนหุ้นเด้งของบริษัทนี้นะครับผมให้เลยนะ แปดจุดเจ็ด เต็มสิบนะครับสิ่งที่ต้องให้บริษัทนี้ก็คือผมเชื่อว่าเขาเก่งแน่นอนเพราะขนาดปัจจุบันนะเกิดวิกฤต ร้านเหล้าปิดบ้างร้านนู่นร้านนี่ปิดบ้างเนี่ย บริษัทขายขวดแก้วก็ยังสามารถยังพอทำกำไรได้อยู่ แล้วก็ไตรมาสสองที่เกิดปีนี้ผมเชื่อว่าโตกว่าไตรมาสสองปีที่แล้วเยอะ ปันผลก็ดีอันนี้ผมให้เครดิตเลยดังนั้นน่ะคะแนนมันก็เลยได้เยอะตรงจุดนี้แหละครับแต่ส่วนที่คะแนนหายไปเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่า performance น่ะปีที่ผ่านมากับปีนี้มันดูไม่ค่อยดีอยู่แล้วเพราะว่ามันขายยากขายลำบากดังนั้นน่ะ งบมันก็เลยไม่กำไรไม่โตชัดเจน ส่วนเรื่องความถูกแพงของหุ้นนะครับ ผมก็ให้อยู่ในเกณฑ์ดีนะ เพราะ พี อี ก็อยู่ สิบ ต้นๆเอง แล้วก็ราคาห่างจาก ไอ พี โอ ในปี หกสิบเอ็ด นี้ไม่เยอะเลย ดังนั้นน่ะหุ้นตัวนี้ผมก็เชื่อว่านะครับ มีโอกาสเป็นหุ้นเด้งได้สูงเลยนะ แต่นะครับ อย่าเชื่อผม อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้ลองไปศึกษาข้อมูลบริษัท ศึกษาความน่าสนใจบริษัทก่อนที่จะลงทุนนะครับ เงินของท่านนะครับ ท่านต้องศึกษาเองนะครับ ผมภูมิสภาพนะครับ จะเป็นแค่ผู้นำบริษัทเนี่ยมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟัง แล้วก็มาวิเคราะห์ว่าบริษัทมีข้อดีข้อเสียอย่างไร มีการเติบโตอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะจบนะครับ ผมขออนุญาตฝากโปรโมทคอร์สหุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตรุ่นที่สองนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ อยากเรียนลักษณะของหุ้นเด้งนะครับ เทคนิคการหาหุ้นเด้ง การประเมินราคาหุ้นเด้ง กลยุทธ์ในการจัดพอร์ตหุ้นเด้งนะครับ เรียนใน online เลยนะครับ ในกลุ่มปิดเดือนสิงหาคมนะครับ ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ ผมยังจะแถมการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้ด้วย นอกจากหุ้นเนี่ยผมก็ถนัดเกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า โดยเริ่มต้นจากคนที่ไม่มีเงินไม่มีความรู้เนี่ยก็สามารถเริ่มลงทุนได้นะครับ ดังนั้นคอร์สนี้ ให้ทั้งหมดเลย โดยถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ให้ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เข้า ไลน์ ไอ ดี เลย แล้วก็ลอง search ดู เขียนพิมพ์ว่า แอท money hero ตัวเล็กนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าหุ้นเด้งนะครับ ก็จะมีรายละเอียดวิธีการสมัครของคอร์สให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับผม แต่ก่อนที่จะจบนะครับ ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม The Stock ของผมด้วยดีตลอดมานะครับ ตอนนี้มาสู่ อี พี ที่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ยังไงนะครับ ฝากติดตามต่อด้วยนะครับ ใน อี พี ที่สิบสอง นะครับ หุ้นตัวนั้นอาจจะเป็นหุ้นเด้งของท่านก็ได้ แต่วันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับผม